รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ ระบบสเตอริโอนะครับ โมเดล DMS-2000 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบวิทยุถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะครับ เทปเต็มระบบเลย ใช้งานได้เต็มระบบ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เสียบไฟได้ด้วย แล้วก็ใส่ถ่านได้ด้วย ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ เครื่องสวยครับ สภาพใหม่นะครับ มีตำหนิก็มีรอยเขียนแค่ตรงนี้นี่เองนะครับ ขอคนรับได้นะครับ สินค้ามือสองโอดาม่านะครับ เสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราได้ แล้วก็ใส่ถ่านได้ พกพาสะดวกนะครับ ลำโพงในตัวนะครับ เป็นเหมือนเทปพกพาฮะ ตัวเล็กมากนะฮะ สังเกตมือที่ผมถือนะครับ ตัวแค่นี้เองนะครับ ระบบสเตอริโอด้วยนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบ เอ เอ็ม เลื่อนมาขวาสุดนะครับ จูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ volume อยู่ฝั่งนี้ หูฟังอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วมีช่อง Line in ด้วยนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เลื่อนมาอีกอันนึงจะเป็น เอฟ เอ็ม ตรงกลาง สถานะไฟติดปกตินะครับ
หัวใจ
เสียงดีมากๆนะครับ
สี่โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า
อ่าเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับจากวิทยุลงเทปนะครับ
หลายๆคนได้หยุดงานนะคะเนื่องด้วยวันจักรีนั่นเองนะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่า
กด Play บน Record นะครับ
ยังคงต้องทำงานต่อไปเพราะว่ามีวันหยุดเยอะแล้วในแต่ละปีเจ้านายเลยไม่ให้หยุด
ปุ่มแดงนี้นะครับ
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ดีเจออยแล้วก็ดีเจท่านอื่นๆก็ยังคง
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะเครื่องสภาพสวยมากนะครับ
ประจำการที่นี่พร้อมดูแลทุกคนเช่นเคยนะคะสี่โมงเย็นก็เจอกับออยนี่แหละมาติดตามฟัง
เต็มระบบเลย กด Stop นะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดตำแหน่งเทปกอขวานะครับ
ใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้
บางคนก็บอกว่ายังคงต้องทำงานต่อไปเพราะว่ามีวันหยุดเยอะแล้วในแต่ละปีเจ้านายเลยไม่ให้หยุด
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะดีเจออยแล้วก็ดีเจท่านอื่นๆก็ยังคงประจำการที่นี่พร้อมดูแลทุกคน
กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ นะกอซ้ายนะครับ กอขวา จะมีปุ่ม Stop แล้วก็ปุ่ม Eject นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบระบบ Line In ลองดูนะ ผมยังไม่ได้ลองจากการ test เดี๋ยวจะ test ให้ดูตอนนี้เลยนะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกผ่านสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามจุดห้า ต่อเข้าตรงนี้มันจะมีคำว่า Line In นะครับ อยู่ข้างล่างหูฟังนะครับ เป็นระบบสเตอริโอ แล้วก็มี Line In นะครับ Line In ลองดูนะครับ ลองดูไปพร้อมๆกัน อ่า ต่อได้นะครับ
ร้อน เก็บกระเป๋าเดินทางแล้วปล่อยใจไปกับเสียงเพลง
อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้ลูกค้าสามารถ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างนะครับ ที่ผ่านสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เนี่ยเข้ามาอัดที่เทปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิด Line In ก่อนนะครับ กด Play บน Record เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เปิดอุปกรณ์ Line In
สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร
อันนี้ผมอัดจากเครื่องนี้นะครับทดสอบ เวลาหยุดอัดกด stop นะครับแล้วก็ปิดอุปกรณ์ภายนอกแล้วก็ถอด
เอ็นกายพักใจปล่อย
โอ้โห ตัวนี้เต็มระบบมากนะ ตัวเล็กพริกขี้หนูเลยนะครับ ใช้งาน Line in ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ ที่อัดเมื่อกี้จากอุปกรณ์ Line in
อย่าทิ้งมันไป
นี่ฮะที่อัดจาก Line in เมื่อกี้นะครับ
ทะเลสายลมจะปลอบใจล้า
เสียงดีด้วยนะครับ ตัวนี้พกพาก็ได้ เสียบไฟบ้านเราได้ ตัวเล็กนะครับ เหมาะมากนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ เสียงดี วอลลุ่มอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดูเสียงเขาสุดยอดนะ ระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ตัวเล็กมากๆนะครับ ถือแค่นี้เอง ขออนุญาตฟังเพลงไทยนิดหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ปุ่ม eject กับปุ่ม stop มันแยกกันนะครับ ผมก็หลงกดปุ่ม eject ตลอดเลยนะครับ สายพานไม่หย่อนไม่ยานด้วยนะครับ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบกอนะครับ
อยู่กันไปเพื่ออะไร อยู่ไปคงไม่มีทาง
อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ